เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กอยู่หรือเปล่า กำลังประสบปัญหาเรื่องการจัดการร้านออนไลน์และออฟไลน์อยู่ใช่ไหม ถ้ามองว่าการสร้างยอดขายโปรโมทธุรกิจและการบริหารบัญชีเป็นเรื่องยาก ขอแนะนำให้รู้จักกับ SMEGO'M ตัวช่วยเรื่องธุรกิจที่ทั้งใช้ดีราคาไม่แพงและสามารถใช้ได้จากมือถือ SMEGO'M จะทำให้คุณบริหารจัดการยอดขายจากทั้งร้านออนไลน์และออฟไลน์อย่างรวดเร็วและง่ายดาย อัปโหลดสินค้าใช้เวลาไม่ถึงนาทีเริ่มขายได้เลยทั้งหน้าร้านและออนไลน์ ดูแลธุรกิจได้ในหลากหลายสถานการณ์ทั้งหน้าร้าน Pop-up Store หรือแม้แต่เปิดบูธนอกสถานที่ก็ทำได้ในแอปเดียว SMEGO'M คือแพลตฟอร์มครบวงจรที่มีทั้งระบบ อี อาร์ พี ระบบจัดส่งสินค้ารายงานยอดขายเครื่องมือการตลาดสำหรับโซเชียลมีเดียอีคอมเมิร์ซก็มีเหมือนกัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท smego ดอท เอ็ม วาย หรือดาวน์โหลดแอปจาก Google Play Store และ Apple App Store ได้เลย